สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
360องศา Go Green ช่วงนี้จะมาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2567 อย่างไรไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่ทำกับเราเพื่อเห็นภาพของสิ่งที่เกิดขึ้นตามมานะครับ ก็ 24 โมงนะครับ เรายังคงอยู่กับความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงจากจีนที่แผ่ปกคลุมไทยตอนบนและสปป.ลาวทำให้เช้าวันศุกร์อากาศในไทยตอนบนและลาวก็ยังคงมีอากาศเย็นๆกับมีลมแรงนะครับขณะที่บริเวณอื่นครับยังมีโอกาสเจอกับฝนป่วนแทรกฤดูหนาวไม่เลิกครับนั่นก็คือในบริเวณภาคเหนือจะเจอกับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากเมียนมาที่เคลื่อนเข้ามาปกคลุมด้านตะวันตกของภาคเหนือนะครับขณะที่ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ในระดับบนก็ยังพัดปกคลุมในบริเวณภาคเหนือตอนล่างอีสานตอนล่างภาคกลางตอนล่างซึ่งรวมถึงกรุงเทพปริมณฑลด้วยและก็ภาคตะวันออกนะครับแบบนี้ภาคเหนือจะเจอกับลมกระโชกแรงในบางแห่งขอให้ระวังกันด้วยนะครับขณะที่ในหลายๆพื้นที่ก็จะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งเกิดขึ้นได้คุณผู้ชมชาวไทยตอนบนและพี่น้องชาวสปป.ลาวต้องดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงระยะนี้นะครับรวมถึงพี่น้องเกษตรกรก็ต้องย้ำให้ระวังและป้องกันความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตทางการเกษตรของท่านในช่วงเวลานี้ด้วยนะครับสภาคใต้ครับร่องมรสุมหรือร่องฝนยังคงพาดผ่านที่ภาคใต้ตอนล่างขณะที่ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็พัดปกคลุมด้วยกำลังปานกลางตามการลงมาของลมหนาวนะครับแบบนี้พี่น้องชาวภาคใต้ท่านจะยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งคลื่นลมทะเลก็มีกำลังปานกลางอ่าวไทยมีคลื่นสูง 1-2 เมตรส่วนอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จะนำสู่การเตือนภัยสภาพแวดล้อมศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2567 ดังนี้ครับ เตือนพี่น้องชาวใต้นะครับท่านต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมต่อเนื่องเลยครับเพราะว่าอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะครับส่วนพี่น้องเกษตรกรฝนและลมกระโชกแรงมีโอกาสป่วนผลผลิตของท่านครับย้ำให้ต้องเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตทางการเกษตรของท่านด้วยนะครับ มองข้ามช็อตไปข้างหน้ากับอุณหภูมิอากาศไทยที่น่าสนใจครับแม้หลายๆท่านยังรอความเย็นจากการเข้าสู่ฤดูหนาวที่ไม่ได้เป็นไปตามการคาดหมายจากการที่เราก็เป็นประเทศหนึ่งนะครับที่เจอกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศจนทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนของฤดูกาลเกิดขึ้นครับในระยะ 7 วันจากนี้ภาคเหนืออีสานจึงมีโอกาสเจอกับอุณหภูมิต่ำที่สุดที่ 17 องศาครับขณะที่ทั้งไทยตอนบนก็มีโอกาสเจอกับอากาศเย็นในตอนเช้าได้ทุกภาคอยู่นะครับแต่ความร้อนตอนกลางวันลดลงแค่นิดเดียวครับคือส่วนใหญ่ยังเจอร้อนสุดที่ 34-35 องศาอยู่นะครับ เตือนเรื่องมลพิษฝุ่นละอองขนาดจิ๋ว PM 2.5 ในกทมปริมณฑล 3 วันข้างหน้าจากนี้จะอยู่ในเกณฑ์สีเหลือง หรือมีคุณภาพอากาศที่ระดับปานกลางเท่านั้นนะครับแต่ไฮไลท์สำคัญอยู่สัปดาห์หน้าครับจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายนเป็นต้นไปที่จะเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วชาวเมืองหลวงรู้ข้อมูลแล้วก็เตรียมการป้องกันตัวเองจากฝุ่นมลพิษที่จะเพิ่มขึ้นนี้ด้วยนะครับ ปิดท้ายกับเรื่องดีบ้างนะครับชวนเช็คอินเขื่อนรับลมหนาวครับสุดสัปดาห์นี้กรมชลประทานชวนคุณผู้ชมนะครับเช็คอินเขื่อนภาคเหนือฟินรับลมหนาวครับนอกจากตามยอดดอยนะครับสำหรับเขื่อนที่แนะนำสุดสัปดาห์นี้ไปที่เขื่อนของแม่สวยครับอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่และเขื่อนแม่กวงอุดมธาราอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับลองไปดูกันนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนครับ และนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้กับโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทยโดยสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel 5 Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้เพราะนี่คือ300องศา Go Green สวัสดีครับ